สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โดย Teacher เบลิสาค่ะ นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนขึ้นมาเลยนะคะ เราจะเรียนต่อจากเนื้อหาที่แล้ว ซึ่งวันนี้จะเรียนในเรื่องของ grammar นะคะ หรือไวยากรณ์ภาษาอังกฤษ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า grammar ไวยากรณ์ภาษาอังกฤษเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนเลยค่ะ วันนี้นะคะครูก็จะพูดในรูปประโยคบอกเล่านะคะ สิ่งที่เป็นคำนามนับได้และคำนามนับไม่ได้นะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องคำนามนับได้คำนามนับไม่ได้นะคะคำนามนับได้เนี่ยก็คือ singular นะคะ เป็นคำนามที่สามารถนับจำนวนได้นะคะ ส่วนคำนามที่ นับไม่ได้นะคะ เป็น plural นะคะ ก็จะเป็นสิ่งของที่ไม่สามารถนำมานับเป็นจำนวนได้อย่างเช่นข้าวสารนะคะ rice หรือว่า water น้ำนะคะ หรือว่า sugar น้ำตาลอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนใน ไวยากรณ์นะคะ การใช้รูปแบบประโยคต่างๆนะคะ ค่ะ เรามาดูเลยค่ะ รูปประโยคบอกเล่าว่ามีสิ่งที่เป็นคำนามนับได้ และคำนามนับไม่ได้อยู่จำนวนหนึ่งนะคะ Number one รูปประโยคที่ใช้บอกถึงอาหารที่เป็นคำนามนับไม่ได้ว่ามีอยู่จำนวนหนึ่งรูปประโยคจะเป็นดังนี้นะคะ There is some นะคะ ตามด้วยคำนามนับไม่ได้ซึ่งมีรูปเป็นเอกพจน์นะคะ There is some ตามด้วยคำนามนับไม่ได้มีรูปเป็นเอกพจน์นะคะ อย่างเช่น example ตัวอย่าง There is some ham. There is some ham. มีแฮมอยู่จำนวนหนึ่งนะคะ ต่อไป number two รูปประโยคที่ใช้บอกถึงอาหารที่เป็นคำนามนับได้ และเป็นพหูพจน์ ว่ามีอยู่จำนวนหนึ่ง รูปประโยคก็จะเป็นดังนี้ค่ะ There are some ตามด้วยคำนามนับได้ในรูปพหูพจน์นะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง example There are some pies. There are some pies. มีพายหลายชิ้นนะคะคำนามนับไม่ได้นะคะ นับไม่ได้ซึ่งรูปเอกพจน์ก็คือเป็นคำนามที่นับไม่ได้เป็นเอกพจน์ก็คือหนึ่งเดียว มีอยู่จำนวนหนึ่งเดียวนะคะ ก็คือเอกพจน์ตัวนี้นะคะ ส่วนคำนามที่นับได้เนี่ยในรูปพหูพจน์เนี่ยนะคะ รูปพหูพจน์ก็คือมีตั้งแต่2สิ่งขึ้นไปนะคะ ก็อย่างเช่นเนี่ย pies นะคะ There are some pies มีพายหลายชิ้นนะคะ สังเกตได้ว่าคำนามเนี่ยจะต้องเติม s นะคะคำนามจะต้องเติม s นะคะ เห็นไหมคะ pies เติม s นะคะ เพราะว่าอยู่ในรูปคำนาม ในรูปพหูพจน์นะคะ ซึ่งนับได้นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูตารางนะคะ นักเรียนดูไปพร้อมกันค่ะ ในตารางนี้ก็จะทำให้เห็นได้ง่าย ๆนะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ขึ้นต้นนะคะ ประธานนะคะ there นะคะ There is some ham นะคะ There is some ham นะคะ ต่อไป There are some pies. There are some pies นะคะ ถ้าไวยากรณ์นับได้นะคะ เป็นเอกพจน์เนี่ยเราใช้ there is some ham นะคะ เห็นไหมคะ ham ชิ้นเดียวไม่ได้เติม s นะคะ ถ้าเป็นรูปพหูพจน์ก็คือ there are some pies นะคะ pie ก็เติม s เห็นไหมคะ มีพายหลายชิ้นนะคะ ใช้ไม่ยากเลยนะคะ There is กับ there are นะคะ There is ใช้กับคำนามนับได้ที่เป็นเอกพจน์ there are ใช้กับคำนามนับได้ที่เป็นพหูพจน์ ต่อไปเลยค่ะ รูปประโยคปฏิเสธว่าไม่มีสิ่งที่เป็นคำนามนับได้และคำนามนับไม่ได้นะคะรูปประโยคปฏิเสธว่าไม่มีสิ่งที่เป็นคำนามนับได้และคำนามนับไม่ได้นะคะ Number one รูปประโยคที่กล่าวว่าไม่มีสิ่งที่มีรูปเป็นเอกพจน์จะเป็นดังนี้นะคะ There ตามด้วย isn't นะคะ isn't ตัวนี้เห็นไหมคะ ย่อมาจาก is not นะคะ There isn't any ตามด้วยคำนามนับไม่ได้ ซึ่งมีรูปเป็นเอกพจน์นะคะ ตามด้วยคำนามนับไม่ได้ ซึ่งมีรูปเป็นเอกพจน์นะคะ Example ตัวอย่างค่ะ There isn't any pork. There isn't any pork. ไม่มีเนื้อหมูนะคะ ไม่มีเนื้อหมู pork ตัวนี้นะคะ pork ตัวนี้ก็คือเนื้อหมูนะคะ หรือว่าหมูเนื้อหมูนะคะ เห็นไหมคะ มันเป็นคำนามนับไม่ได้นะคะ นับไม่ได้ แล้วก็อยู่ในรูปของเอกพจน์ก็หนึ่งเดียวนะคะ pork เนี่ยไม่ได้เติม s นะคะ ต่อไปค่ะ number two รูปประโยคที่กล่าวว่าไม่มีสิ่งที่เป็นคำนามนับได้ และมีรูปเป็นพหูพจน์นะคะ จะเป็นดังนี้ There aren't any ตามด้วยคำนามนับได้ที่มีในรูปเป็นพหูพจน์นะคะ Example ตัวอย่างนะคะ There aren't any papayas นะคะ ไม่มีมะละกอหลายลูกนะคะ ไม่มีมะละกอหลายลูกนะคะ เห็นไหมคะ papayas เติม s นะคะ ไม่มีมะละกอหลายลูกนะคะ เติม s นะคะ ก็คืออยู่ในรูปของพหูพจน์นั่นเองนะคะ ค่ะ มาดูตารางนะคะ There isn't any pork นะคะ There aren't any papayas นะคะ There isn't any pork. There aren't any papayas นะคะ ค่ะ มาดูต่อไปค่ะ รูปประโยคคำถามและคำตอบว่ามีสิ่งที่เป็นคำนามนับได้และคำนามนับไม่ได้หรือไม่นะคะ Number one รูปประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย is ต้องตอบด้วย yes หรือ no ถามสิ่งที่เป็นคำนามนับไม่ได้ ซึ่งมีรูปเป็นเอกพจน์นะคะ รูปประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย is นะคะ นักเรียนจะต้องตอบ yes หรือ no นะคะ ถามถึงสิ่งคำนามที่นับไม่ได้ มีรูปเป็นเอกพจน์มาดู example ตัวอย่างนะคะรูปประโยคนะคะ ขึ้นต้นด้วย is นะคะ ตามด้วย there any แล้วก็ตามด้วยคำนามนับไม่ได้ ซึ่งมีรูปเอกพจน์นะคะ ตามด้วยเครื่องหมาย question นะคะ เพราะว่าเป็นประโยคคำถามจะต้องมีเครื่องหมาย question ต่อท้ายประโยคนะคะ example ตัวอย่างค่ะ Is there any milk? Is there any milk? มีนมหรือไม่นะคะ เป็นประโยคคำถาม มีนมหรือไม่นะคะ แล้วก็ถาม Is there any milk? มีนมหรือไม่ milk ตัวนี้นะคะ เป็นคำนามนับไม่ได้นะคะ มีรูปเป็นเอกพจน์นะคะ เวลาตอบนะคะ รูปประโยคคำตอบ ถ้าตอบ yes ก็ตอบว่า yes there is ถ้ามีนะคะ เห็นไหมคะ เพราะเขาถาม is ใช่ไหมคะ เวลาตอบแล้วก็สลับที่ is มาอยู่ข้างหลังเลยค่ะ เห็นไหมคะ Yes there is นะคะ ถ้ามีนะคะ No there isn't ถ้าไม่มีนะคะแยกไหมคะนักเรียน ค่ะ เรามาดูโครงสร้างอีกทีนะคะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจนะคะ Is there any milk นะคะ Is there any milk มีนมไหมนะคะ หรือใช้ Are there any cookies? Are there any cookies? นะคะ เวลาตอบก็อย่างที่บอกตอบ yes no ก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติเราใช้ is there any milk นะคะ เวลาตอบตอบ yes ก็ yes there is นะคะ เพราะเขาถาม is there เราก็ต้องตอบ yes there is นะคะ ถ้าไม่มีก็ตอบ no there isn't no there isn't นะคะ เห็นไหมคะเขาใช้ is ขึ้นต้นนะคะประโยค แต่ถ้าใช้ are ล่ะ Are there any cookies นะคะ ใช้กับรูปพหูพจน์นะคะ เห็นไหมคะ cookie เนี่ยเติม s นะคะ Are there any cookies นะคะ มีคุกกี้ไหมถ้าตอบ yes ก็ตอบ there are เห็นไหมคะ There are ไม่ได้ตอบ there is นะ เพราะว่าเขาถามอะไรคะ เขาถาม are there แล้วก็ต้องตอบ there are นะคะ Yes there are มี ถ้าตอบว่าไม่มีก็ no there aren't นะคะ No there aren't นักเรียนพอจะมองภาพออกแล้วใช่ไหมคะ แล้วเรามาดูต่อไปค่ะ รูปประโยคคำถามคำตอบถึงคำนามนับได้และคำนามนับไม่ได้ในเรื่องจำนวนอันนี้เป็นรูปประโยคคำถามคำตอบที่ถามเกี่ยวกับคำนามในเรื่องของจำนวนนะคะเราลองมาดูค่ะ number one รูปประโยคคำถามคำตอบนะคะ ถึงคำนามนับไม่ได้ว่ามีจำนวนมากน้อย โดยขึ้นต้นประโยคด้วย how much นะคะ how much นะคะ how much นี่คือเท่าไหร่นะคะเรามาดูรูปประโยคคำถามค่ะ ขึ้นต้นด้วย how much นะคะ เท่าไหร่นะคะ มีจำนวนเท่าไหร่ how much นะคะ ตามด้วยคำนามนับไม่ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วย is แล้วก็ตามด้วย there และตามด้วยเครื่องหมาย question เพราะว่ามันเป็นรูปประโยคคำถามนะคะ how much ตามด้วยคำนามนับไม่ได้ ตามด้วย is และตามด้วย there นะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ example how much ham is there? How much ham is there? มีแฮมจำนวนมากเท่าไหร่นะคะ มีแฮมจำนวนมากเท่าไหร่ เห็นไหมคะ แฮมตัวนี้เป็นคำนามนับไม่ได้ เห็นไหมคะ ยากไหมคะนักเรียน เราลองมาดูรูปประโยคคำตอบค่ะ ถ้ามีจำนวนมากเนี่ย เราจะใช้ a lot of นะคะ ซึ่งแปลว่าหลายชิ้นนะคะ อย่างเช่น there is a lot of ตามด้วยคำนามนะคะ There is a lot of ตามด้วยคำนามนะคะ เวลาตอบนะคะ ตัวอย่างคำตอบค่ะ There is a lot of ham. There is a lot of ham. มีแฮมจำนวนมากนะคะ ก็ถามว่า how much ham is there? มีแฮมจำนวนเท่าไหร่ เวลาตอบก็ there is a lot of ham. มีแฮมจำนวนมากนะคะ แต่ถ้าแฮมมีจำนวนน้อย 2-3 ชิ้นเราก็จะใช้ a little นะคะ ใช้ a little นะคะ ใช้ a little นะคะ อย่างเช่น there is a little ham. There is a little ham. มีแฮมจำนวนน้อยนะคะ ตัวเนี้ยค่ะ ตัวแฮมเนี่ยนักเรียนมันเป็นคำนามนับไม่ได้นักเรียนอาจจะเปลี่ยนเป็นคำนามนับไม่ได้คำนามอื่นก็ได้นะคะ แต่ครูอยากให้นักเรียนจำรูปประโยคเวลาที่เขาตอบแล้วก็ถามเอาไว้นะคะ ค่ะมาดู number two ค่ะ รูปประโยคคำถามคำตอบถึงคำนามนับได้ว่ามีจำนวนมากน้อย โดยใช้ขึ้นต้นประโยคด้วย how many ค่ะ how many เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราใช้ how much นะคะ ตอนนี้เป็น how many นะคะ มาดูรูปประโยคคำถามค่ะ how many ตามด้วยคำนามนับได้ที่มีรูปเป็นพหูพจน์นะคะ และตามด้วย are there นะคะคำนามนับได้ที่มีรูปพหูพจน์ก็คือทำไมคะ มากกว่า 1 สิ่งขึ้นไปนะคะ Example ตัวอย่างค่ะ How many bananas are there? How many bananas are there? นะคะ มีกล้วยจำนวนมากเท่าไหร่ เห็นไหมคะ bananas เติม s นะคะ แสดงว่าเป็นพหูพจน์นะคะ มีกล้วยหลายผลนะคะ มีกล้วยหลายลูกนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเราจะตอบนะคะ เราก็ต้องตอบว่าถ้ามีจำนวนมากเนี่ย เราจะใช้ a lot of นะคะ แปลว่าหลายชิ้นนะคะ อย่างเช่น There are a lot of นะคะตามด้วย bananas นะคะ There are a lot of ตามด้วย bananas นะคะมีกล้วยจำนวนมากนะคะ bananas นักเรียนก็อาจจะเปลี่ยนเป็นผลไม้อย่างอื่นก็ได้นะคะที่เติม s ค่ะ แต่ถ้ามีจำนวนเล็กน้อยเนี่ย 2-3 ชิ้นหรือ 2-3 ลูกเนี่ยเราก็ใช้ a few นะคะ There are a few bananas. There are a few banana. มีกล้วยจำนวนเล็กน้อย 2-3 ลูกนะคะจำไม่ง่ายนะคะ ถ้ามีกล้วยจำนวนมากใช้ a lot of ถ้ามีเล็กน้อย 2-3 ชิ้นใช้ a few นะคะ โครงสร้างก็เหมือนเดิมค่ะ แค่เปลี่ยนแค่นั้นเองนิดหน่อยนะคะ เรามาดูตารางนะคะ How much ham is there นะคะ ดูเวลานะเวลาตอบนะคะ How much ham is there นะคะ There is a lot of ham. There is a little ham นะคะ สามารถตอบได้ 2 อย่าง a lot of มีมาก a lot of มากนะคะ a little เล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าเป็น how many banana are there นะคะ มีกล้วยจำนวนมากเท่าไหร่นะคะ เวลาตอบก็ตอบ there are นะคะ เพราะเขาถาม are there เราก็ต้องตอบ there are a lot of banana มีกล้วยจำนวนมาก There are a few banana มีกล้วย 2-3 ผล Again อีกครั้งนะคะ How much ham is there นะคะเขาถามว่ามีแฮมจำนวนเท่าไหร่นะคะเขาถาม is there นะคะ เราก็ต้องเอา there is มาขึ้นต้นประโยคค่ะ There is a lot of ham มีแฮมจำนวนมาก There is a little ham มีแฮมจำนวนเล็กน้อยนะคะ How many banana are there นะคะ How many bananas are there นะคะ มีกล้วยจำนวนมากเท่าไหร่ เขาถาม there are เราก็เอา there are มาขึ้นต้นประโยคค่ะ There are a lot of bananas. There are a few bananas นะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะนักเรียน ความรู้เพิ่มเติมนะคะ น้ำนมชากาแฟเนี่ยเป็นคำนามนับไม่ได้นะคะ ใช้ some ได้ทั้งกับคำนามนับได้และนามนับไม่ได้นะคะ ใช้ any กับประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามนะคะ ใช้คำนามนับได้จะใส่ a หรือ an ไว้ข้างหน้า ถ้าเป็นคำนามนับไม่ได้จะไม่ใส่ a หรือ an และคำนามนับไม่ได้นั้นจะไม่มีรูปเป็นพหูพจน์ค่ะ อันนี้ก็เป็นทริคความรู้เพิ่มเติมนะคะ ค่ะเรามาดูข้อสังเกตกันค่ะนะคะอ่านดูรูปภาพเป็นตัวอย่างนะคะ A lot of นะคะ a lot of นี่มีจำนวนมากนะคะ a lot of นะคะ a lot of นี่ก็มีจำนวนมากเห็นไหมคะรูปภาพ A few นะคะ a few ก็จะมี 2-3 ชิ้นหรือ 2-3 อย่างนะนั่นเองค่ะ ในรูปภาพก็มี apple นะคะ มี 2-3 ลูก เราก็จะใช้ a few นะคะ a little นะคะ คือเล็กน้อยก็คือมีเล็กน้อยจริงๆนะคะ มีเล็กน้อยจริงๆเลยนะคะ ตามรูปภาพค่ะ ค่ะ เรามาดูข้อ A นะคะ เขาบอกว่า please listen to the conversation on page 2 and answer the question นะคะ โปรดฟังบทสนทนาที่หน้า 2 แล้วตอบคำถามนะคะ บทสนทนาที่หน้า 2 เนี่ย เราอาจจะเรียนไปแล้วใน EP ก่อนหน้านี้นะคะ นักเรียนก็สามารถย้อนไปดูบทสนทนาได้นะคะ ในหนังสือเรียนก็ได้ค่ะ หรือว่าในคลิปวิดีโอครั้งที่แล้วก็ได้ค่ะ ซึ่งก็ถามว่า number one, is there any pork in the refrigerator? Is there any pork in the refrigerator? นะคะ มีเนื้อหมูนะคะในตู้เย็นไหมนะคะ ตอบว่าอะไรดี นักเรียนก็ลองย้อนนึกไปเรื่องที่แล้วนะ ที่เขาเปิดตู้เย็นออกมาแล้วแบบมีอาหารอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนก็ลองตอบดูนะคะ อันนี้ก็เป็นคำตอบนะคะ เพราะว่าคุณครูจำได้ว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยในตู้เย็นเนี่ยไม่มีเนื้อหมูนะคะ ก็ตอบว่า no, there isn't. No, there isn't นะคะ ต่อไป number two, what are there in the refrigerator? What are there in the refrigerator? นะคะ มีอะไรบ้างที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ มีอะไรบ้างที่อยู่ในตู้เย็นคุณครูจำได้ว่ามีเยอะเลยนะคะ มี cowpeas มี shrimp นะคะ มี tomato นะคะแล้วก็ยังมีอะไรอีกนะ cowpeas นะคะเรามาดูแนวคำตอบค่ะ There are some chicken นะ มีไก่ papayas, tomatoes, lemons, cowpeas, chili and dry shrimps นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ นักเรียนก็นำมาตอบได้เลยนะคะ ค่ะ Look at number B ค่ะ Look at read นะคะ เขาบอกว่าดูแล้วก็อ่านนะคะ Toast or bread with tuna spread? What would you like? Please take a bit นะคะอ่านว่าอะไรนะ Toast ตัวนี้ก็น่าจะเป็นขนมปังปิ้งนะคะ ขนมปังที่เป็นก้อนๆที่เขาปิ้งอะค่ะนะคะ Toast or bread นะคะ หรือว่าขนมปังแผ่นนะคะ with tuna spread นะคะ กับอะไรคะ with เนี่ยแปลว่ากับ tuna spread ก็คือแบบที่เขาเป็นเนื้อทูน่าจากในกระปุกในกรอบในกล่องหรือว่าในขวดนะคะเขาเรียกว่า tuna spread นะคะทูน่าพร้อมทานนะคะที่ไม่ใช่ปลาทูน่าเป็นตัวๆนะคะ What would you like? คุณชอบแบบไหนนะ คุณจะชอบ toast นะคะ หรือว่า bread นะคะ กับขนมปังกับ tuna spread นะคะ Please take a bit นะคะได้โปรดเลือกมานะคะ ว่าคุณอยากได้แบบไหนนะคะ ข้อ C นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนหาตำราการทำแซนด์วิชเนยถั่วจากนิตยสารหรือเว็บไซต์นำวิธีการทำมาบอกแก่เพื่อนๆในชั้นเรียนนะคะ ก็เป็นการบ้านไปละกันเนอะก็ให้นักเรียนเนี่ยไปทำในข้อ 4 นะคะที่ให้นักเรียนเนี่ย ไปหาตำราการทำแซนด์วิชเนยถั่วจากนิตยสารเว็บไซต์นะคะแล้วก็นำวิธีมาบอกแก่เพื่อนๆนะคะแต่นักเรียนเนี่ยก็จดวิธีนั้นเนี่ยนะคะลงในสมุดของนักเรียนนะคะซึ่งความรู้เนี่ยวิธีการทำแซนด์วิชเนี่ยนักเรียนอาจจะไป search Google ก็ได้นะคะไปหาจากเว็บไซต์นะคะ ก็ได้แล้วก็นำมาเขียน ในสมุดเรียนภาษาอังกฤษของเรานะคะ ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบนะคะคลิป EP นี้ไว้เท่านี้นะคะ คลิป EP นี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่นักเรียนจะต้องอาศัยความเข้าใจด้วยตัวเองด้วยส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าเราไม่ได้สอนในห้องเรียนเนาะเราเรียนเองจากคลิปวิดีโอเพราะฉะนั้นเนี่ยความเข้าใจของนักเรียนแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันเนาะบางคนอาจจะต้องดูหลายๆครั้งนะคะเพื่อทำความเข้าใจนะคะคุณครูก็ขอรบกวนให้นักเรียนเนี่ยหมั่นฝึกฝนนะคะทำความเข้าใจเนื้อหาในบทความในหนังสือเรียนนะคะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนอกจากเวลาที่ครูสอนในคลิปนะคะการบ้านนักเรียนก็จดลงในสมุดนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะหนังสือเรียน Express Pro นะคะที่สนับสนุนเนื้อหาในการเรียนวันนี้และขอขอบคุณนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะแล้วพบกันใน EP ต่อไปค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ